ฮะ มีอูนิให้เราเหรอ
เปล่าไม่มีกูแค่สร้างเรื่องเล่นเฉยๆ
เอา โถ่เอ้ยเพื่อนชาย
คืนนี้มึงจะต้องอยู่ลากจนไปถึงลากไปจนถึงตี 5เพื่อที่เราจะได้กินอูนิด้วยกัน
โอเคทุกคนอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ เมื่อกี้ผมร้องไห้ไปได้แล้ว มันก็เหลือแค่ว่า จะตื่นได้หรือเปล่า ตั้งสักยืนไปไหนแล้วไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร Oh yeah, so good, very good. โอ้ใช่ทุกคน <coughs> คอนเสิร์ตผมอะที่อิม
เฮ้ยได้ข่าวว่าบัตรรอบแรกนี่หมดไวมาก
แต่บัตรรอบสองยังไม่หมดนะครับทุกคน
อันแน่
<laughs> ไปซื้อกันได้นะครับ
เฮ้ยแต่
เฮ้ย
มันมีอย่างงี้
ปอนนราวิทย์ตัดรอดอโอน100,000 บาท เอาแล้วเพื่อนชาย
แป๊บนึงนะมึงตัดออเดอร์โอน100,000 บาทแล้วก็จะโดนพี่ผาปรับ100,000
อ่ะ
บาท
อ๋อเออจริง
เท่าทุน
จริงไม่ได้
เท่าทุน
คุณต้องให้ผมล้านหนึ่ง
เท่าทุน
ผมบอกผมตัดรอดอผมเสียเป็นล้านนะ ผมบอกก่อน
โอ้ย
โอ้ connecting เลย โอ้โห
ไม่คุ้มนะครับตัดส่งรอดอ